ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านผู้รักในกีฬาฟุตบอล และผู้ที่ติดตามการเดินทางของฟุตบอลหญิงไทยมาอย่างยาวนาน วันนี้ดิฉันขอใช้ช่วงเวลานี้เพื่อนำทุกท่านย้อนกลับไปสู่ค่ำคืนหนึ่งในปลายเดือนตุลาคม วันที่ ยี่สิบเจ็ดพศศาลา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยได้ลงสนามพบกับทีมชาตอบ้าไม้หันอากาศงอกอลาเทศในเกมกระชับมิตรนัดที่สอง เกมที่ไม่ใช่เพียงการแข่งขันธรรมดา หากแต่เป็นเวทีที่สะท้อนถึงความพยายามอย่างแรงกล้า ความรักในกีฬาและความเติบโตของฟุตบอลหญิงในประเทศไทยอย่างแท้จริง เกมนี้จบลงด้วยชัยชนะของทีมชาติไทย ห้า ประตูต่อหนึ่ง แต่ตัวเลขนั้นไม่สามารถบอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดได้ สิ่งที่เกิดขึ้นในสนามคือภาพสะท้อนของความสามัคคี ความมุ่งมั่นและหัวใจของนักสู้ที่ไม่เคยหมดไฟ ก่อนเสียงนกหวีดเริ่มเกมจะดังขึ้น บรรยากาศในสนามเต็มไปด้วยความหวังและความคาดหมาย ผู้เล่นของทั้งสองทีมเดินลงสนามด้วยความตั้งใจที่เห็นได้จากแววตา แต่ละก้าวคือเป้าหมายแต่ละลมหายใจคือศรัทธาแม้จะเป็นเพียงเกมกระชับมิตรแต่สำหรับนักฟุตบอลหญิงทุกคนเกมนี้คือพื้นที่พิสูจน์ตัวเอง พิสูจน์ทีมและพิสูจน์ว่าฟุตบอลหญิงไทยกำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่มั่นคงเพียงใด ผู้ชมที่นั่งอยู่บนอัฒจันทร์ต่างส่งเสียงเชียร์ที่อบอวลไปด้วยพลัง เป็นพลังที่ทำให้นักเตะทุกคนรู้สึกว่าพวกเธอไม่ได้อยู่ลำพังบนสนามสีเขียวแห่งนี้ เมื่อเสียงนกหวีดเริ่มเกมดังขึ้น ทีมชาติไทยก็แสดงให้เห็นถึงความเหนือชั้นในการครองเกม ตั้งแต่การจ่ายบอลที่ยอดเยี่ยม การเคลื่อนที่ที่มีจังหวะการเชื่อมเกมที่แม่นยำไปจนถึงการสร้างสรรค์โอกาสอย่างหลากหลาย ฟุตบอลไทยเคลื่อนที่ไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจ ความเร็วและสไตล์ที่ทำให้ผู้ชมต้องจับตาอย่างไม่กระพริบ ขณะเดียวกันบังกลาเทศเองก็ไม่ได้ถอยหรือหวั่นเกรง พวกเขาต่อสู้ด้วยใจที่แข็งแกร่ง พยายามสร้างสรรค์เกมสวนกลับที่อาจพลิกเป็นประตูได้ทุกเมื่อ ทุกครั้งที่บอลไหลไปยังแดนของพวกเขา เสียงเชียร์ของทีมเยือนที่อยู่ไกลโพ้นก็เหมือนจะดังมาถึงสนามแห่งนี้ ประตูแรกของทีมชาติไทยเกิดขึ้นอย่างสวยงามจากเสาวลักษณ์ เพ็งงามเธอหาพื้นที่ว่างได้อย่างชาญฉลาดและใช้จังหวะที่เฉียบคมส่งบอลเสียบเสาไปอย่างงดงาม เสียงเฮดังสนั่นไปทั่วสนามมันไม่ใช่เพียงประตูที่ปลดล็อกเกม แต่คือประตูที่ปลดล็อกความกดดันทั้งหมด ทำให้เกมรุกของไทยยิ่งมั่นใจและไหลลื่นมากขึ้น จากนั้นไม่นานจิราพรมงคลดีก็แสดงให้เห็นถึงความสามารถในฐานะกองหน้าระดับแถวหน้า เธอบวกสกอร์เพิ่มถึงสองประตูประตูแรกมาจากการวิ่งทะลุช่องที่ยอดเยี่ยม จังหวะแรกที่เธอจับบอลคือการประกาศว่าเธอพร้อมยิง และจังหวะต่อมาคือเสียงเฮที่ดังขึ้นเมื่อบอลพุ่งเข้าสู่ตาข่าย ส่วนประตูที่สองเกิดจากลูกจุดโทษที่เธอสังหารอย่างมั่นใจ เน้นย้ำและเฉียบขาด แม้ทีมไทยจะนำไปหลายประตูแต่บังกลาเทศยังคงต่อสู้อย่างกล้าหาญ และในที่สุดพวกเขาก็ได้ประตูที่สมศักดิ์ศรีจากชัมนุสุ นุยะจูเนียร์ผู้ที่โหม่งลูกเปิดจากด้านข้างได้อย่างงดงาม เป็นประตูที่ผู้รักษาประตูไทยแทบไม่มีโอกาสป้องกัน ประตูนี้ทำให้บังกลาเทศกลับมามีกำลังใจ และทำให้ทุกคนในสนามรู้ว่าพวกเขาไม่เคยคิดจะยอมแพ้เลยแม้แต่วินาทีเดียว อย่างไรก็ตามทีมชาติไทยยังไม่หยุดเพียงเท่านั้น ช่วงท้ายเกมเมดิสันได้แสดงความเฉียบคมของเธอด้วยสองประตูที่ทำให้แฟนบอลยืนขึ้นปรบมืออย่างพร้อมเพรียง ประตูแรกมาจากจังหวะลากเลื้อยหลบกองหลังอย่างเหนือชั้น ก่อนจะยิงเต็มข้ออย่างทรงพลังส่วนประตูที่สองเกิดจากการตามซ้ำลูกบอลที่ผู้รักษาประตูปัดไม่ขาด สัญชาตญาณกองหน้าชั้นยอดของเธอทำให้ทีมไทยขึ้นนำห่างจนแทบจะปิดเกมได้อย่างสมบูรณ์ เมื่อเสียงนกหวีดจบเกมดังขึ้นสกอร์บอร์ดแสดงตัวเลข ห้าขีดหนึ่ง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในหัวใจของทุกคนมากกว่านั้น คือความภาคภูมิใจในทีมชาติไทยความสุขที่ได้เห็นทีมพัฒนาความหวังที่จะเห็นฟุตบอลหญิงไทยก้าวไปไกลยิ่งขึ้น และความเชื่อว่าหากเรายังคงมุ่งมั่น ไม่ว่าทางจะไกลแค่ไหนเรายังสามารถไปถึงจุดที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมได้เสมอ เกมนี้สอนให้เรารู้ว่าฟุตบอลไม่ใช่แค่เรื่องของความสามารถ แต่คือเรื่องของใจความสามัคคีและศรัทธาที่เรามีต่อกันทุกประตูทุกการวิ่งไล่ทุกหยดเหงื่อมีความหมายในแบบของมันเอง และในค่ำคืนแห่งนั้นทีมชาติไทยได้พิสูจน์ให้เห็นอีกครั้งว่า หัวใจของนักสู้ไม่มีวันแพ้ ดิฉันขอเชิญทุกท่านร่วมส่งแรงใจให้ทัพชบาแก้วของเรา ให้เดินหน้าต่อไปอย่างสง่างาม และให้ชัยชนะครั้งนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเส้นทางอันยิ่งใหญ่ที่จะรออยู่ในอนาคตข้างหน้า